ก่อนจากนะครับ เพลงก่อนจาก คอร์ดที่ผมใช้จะมีคอร์ด C นะครับ D minor A minor และก็คอร์ด G นะครับ มีอยู่แค่4คอร์ดนี้นะครับ ที่เราเล่นในเพลงนี้ มาดูวิธีการตีคอร์ดนะครับ ผมจะแบ่งออกเป็น2สีนะครับ สีแดงกับสีน้ำเงิน เดี๋ยวเรามาดูสีแดงกันก่อนนะครับ ลงขึ้นลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ มันจะตีคล้ายๆกับไอ้ที่ผมตีลงลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ด ทั่วๆไปนะครับ แต่ผมจะแถมไอ้ตอนที่ว่า ขาขึ้นผมจะดีดด้วย มาดูตัวอย่าง ไม่ต้องกล่าวคำลา อะไรให้ใจมองมน ไม่ต้องคิดกังวล อาวรณ์เมื่อตอนจากลา จะประมาณนี้นะครับ สีแดงลงขึ้นลงลงขึ้น แล้วพอเป็นสีน้ำเงินก็ ลงขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ถ้าว่า ใครที่ว่า ดูมาหลายๆคลิปจะเห็นผมเล่นสีแดงเป็นลง ลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ด อันนี้เราแค่แถมไอตอนที่ว่าเราจะตีลงทีที่2ครับ เราตีลงพอเราจะลงทีที่2ตอนที่เราพามือขึ้นมา เราก็ดีดมาด้วย หรือว่าใครจะไม่ดีดก็ได้ที่จริงจะเล่นเหมือนแบบนู้นก็ได้จะเล่นแบบลง ลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดเลยก็ได้ ถ้าว่าไม่ถนัดวิธีที่ว่าผมจะเล่น ในคลิปนี้นะครับ ผมจะเล่นให้เป็นตัวอย่าง ถ้าเราใช้เป็นลงลงลงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดจะใช้ได้หรือเปล่า ไม่ต้องกล่าวคำลา อะไร ให้ใจมองมน ไม่ต้องคิดกังวล อาวรณ์เมื่อตอนจากลา ไม่ต้องโบกมือลา ก็จะได้เหมือนกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนที่เราตีเต็มห้องเราก็จะตี ลง ลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ แต่ว่าในคลิปผมจะเล่นเป็นแบบนี้นะครับ ผมจะเล่นเป็นลงขึ้นลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้น ก็คือแทรกเข้าไปหนึ่งทีตอน หลังจากเราตีลง แล้วจะลงครั้งที่สองนะครับ จะประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราไปฟังดูว่าในเพลงผมจะเล่นแล้วมันออกมาเป็นยังไงนะครับ สาม สี่ดิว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  ดิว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  ไม่ต้องกล่าวคำลา อะไรให้ใจมองมน ไม่ต้องคิดกังวล อาวรณ์เมื่อตอนจากลา และไม่ต้องโบกมือลา น้ำตาไม่ต้องไหลหลั่ง เสียงกระซิบยังดัง ซึ้งใจไม่เคยลืมเลือน จะอยู่แห่งไหน แม้ไกลหรือไกล ขอเพียงเรามีใจ ให้กันเท่านั้นก็พอ และไม่ต้องเอ่ยคำลา ถึงคราที่ต้องลาจาก ให้ความรักยืนนาน มั่นคงตลอดเวลา ก่อนจะจากมองตา ซึ้งใจไม่ต้องเอื้อนเอ่ย รักเอ๋ยเข้าใจ ซึ้งใจแม้ในดวงตา จะอยู่แห่งไหน แม้ไกล หรือไกล ขอเพียงเรามีใจ ให้กันเท่านั้นก็พอ และไม่ต้องเอ่ยคำลา ถึงคราที่ต้องลาจาก ให้ความรักยืนนาน มั่นคงตลอดเวลา ก่อนจะจากมองตา ซึ้งใจไม่ต้องเอื้อนเอ่ย เพื่อนเอ๋ยเข้าใจ ซึ้งใจแม้ใน ดวงตา